มาทำ super green smoothie กันค่ะ sis พระเอกของวันนี้มอบมงให้ผักเคลเลยคนเรียกเราได้เลยว่าแฟรี่
ทุก
ส่วน land ก็เป็นพื้นที่เล็กๆ ที่เราชอบทำอาหารกดถูกใจและติดตามให้แฟรี่แลนด์ด้วยนะคะ
ค่ะ
และนี่เรากำลังหั่นแอปเปิลเพื่อที่จะเตรียมทำสมูทตี้แอปเปิลลงไปแล้วก็แครอทค่ะผักเคลสักหนึ่งต้นก็พอนะคะแล้วก็ตามด้วย
green ใส่ แล้ว
mixed berry ค่ะ ปกติจะใส่สตรอเบอรี่ด้วย แต่ใดๆก็คือสตรอเบอรี่ไม่มีแล้วก็โปะเคลแทนแน่น ๆ ไปเลย ปกติคนนิวซีแลนด์จะดื่มน้ำจากก๊อกค่ะแฟรี่จะใส่น้ำลงไปนิดนึงนะคะแล้วตามด้วยผง
ค่ะ แล้ว
multi green เพิ่มคุณประโยชน์ไปเลยจุกๆ
ใช้ไปประมาณใส่ลงไปเลยค่ะ
2 ช้อนชา เราก็จะ blend ทุกอย่างให้เข้ากัน ระหว่างนี้ใครที่มีคำถามเกี่ยวกับการใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศ อยากมาเรียน อยากมาเที่ยวอยากรู้ว่ามาที่นี่ต้องกินและอยู่ยังไง
อยาก
เรา happy ที่จะแชร์นะ และนี่ก็คือหน้าตาของน้อง super green smoothie ที่เห็นได้ชัดเจนเลยก็คือการขับถ่ายจะกินสิ่งนี้ก่อนทำอาหารทุกครั้งใครอยาก
สิ่งที่
fresh fresh ระหว่างวันก็ดื่มกันนะ ต่อกันด้วยมื้อเย็น วันนี้ไปช็อปผักมา
ลดราคา
คือต้นหอมยักษ์คือถูกมากประมาณ 10 กว่าบาท จะว่าไปผักในซูเปอร์มาร์เก็ตชนิดไหนที่ราคาถูกหรือมีโปรโมชั่น เราซื้อมาทำกับข้าวฉ่ำมาก ส่วนพ่อหนุ่มก็ชอบทานเนื้อทำสเต็ก เวลาทานเนื้อย่างทีไรส่วนตัวเราต้องมีผักกินคู่ด้วย ไมโครกิมจิของโปรดเลย วันนี้เราทำซุปโดยใส่ dumpling ลงไป ปรุงรสด้วยเกลือพริกไทย แล้วก็ซีอิ๊วขาวนะ
น่ากินมากใส่ไข่ปะ
พอ dumpling ได้ที่แล้วเราก็ใส่ต้นหอมยักษ์ลงไปเลย
อ๋อเดือดแล้วนี่มาเสร็จแล้วผมเดา ไปสองอันใช่ไหม
เพิ่มความอูมามิด้วยผงฟูหรือสาหร่ายญี่ปุ่น
ได้กินสั้นๆเนาะ แล้วก็สเต็กหนึ่งอันแล้วก็มีส้อมสองอันนะ เย็น
พอผักใกล้สุกก็เตาะไข่ลงไปใส่ถ้วย ไข่ไซส์ที่เราตอกก็ประมาณเบอร์ 3 นะ ก็ราคาประมาณ 15 บาทไทยได้ ในที่สุดก็เสร็จแล้วค่ะ sis แฟรี่จะใส่ sesame oil ลงไปนะคะ แล้วก็ fried garlic on top เพื่อเพิ่มความหอมจุกๆไปเลย ทานคู่กับข้าวสวยร้อนๆ คือฟินมากค่ะ ทำแล้วก็ทานไม่หมดค่ะทุกคน เก็บไปทานวันพรุ่งนี้ได้อีกหนึ่งมื้อแน่
ไอ้นี่นะ
ใช้ชีวิตให้เต็มที่แล้วก็ enjoy eating นะคะ